อ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะรีวิวนะครับ รีวิว Gilgamesh นะครับนะ อันนี้เราจะมารีวิว Gilgamesh นะครับ เดี๋ยวรอเงินก่อนเนาะครับนะ นะกิลตอนนี้ Gilgamesh นะครับ ใช้เงินในการวางนะครับหนึ่งล้านนะครับนะหนึ่งล้านนะครับ Gilgamesh นะครับ สามารถใส่ออฟได้นะครับนะ สามารถใส่ออฟได้นะครับนะ เดี๋ยวเราดูลองดูนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับนะ นะใช้เงินหนึ่งล้านในการวางนะครับ ก็ใช้เวลาหน่อยนะครับนะ ใช้เวลานิดนึงนะครับในการวาง สี่แสนแล้วนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับนะ รอก่อนรอก่อน อีกสักพักเลยครับกว่าจะได้ตังค์ครบนะครับนะ เจ็ดแสนแล้วครับ ตั้งเจ็ดแสนแล้ว ขออัพอีกขั้นหนึ่งก่อนดีกว่านะครับ การหลุดนะ ครับ ลองดูนะครับนะ เดี๋ยวเราจะวางนะครับ อ่า ใกล้จะครบล้านนึงแล้วครับ ใกล้จะครบหนึ่งล้านแล้วนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ อีกนิดเดียวนะครับในหนึ่งล้านแล้วครับนะ อ่ะหนึ่งล้านแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะวางตัวแล้วนะครับนะ ผมวางตรงนี้แล้วกันนะ วงมาถึงวงนะครับ หกสิบ นะครับนะ การโจมตี ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ มาถึงเริ่มต้น damage ที่นะครับ หนึ่งหมื่น นะครับ หกพันหนึ่งร้อย นะครับ อันนี้เป็น skill นะครับ เพื่ออัพ อัปเกรดตัวนะครับ เพื่อให้ตีแรงขึ้นเนาะ กดอัพเลยเลยนะครับ อ่ะ อัพขั้นที่หนึ่งนะครับ เป็นนะครับ ใช้ skill นะครับ ก็เป็น ตีใช้สี่วินะครับ ระยะยังเท่าเดิมอยู่นะครับนะ การโจมตีคือ แปดหมื่น นะครับ แปดหมื่นเจ็ดร้อย อ่า แปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ นะ ต่อไปนะครับ อ่า ใช้ skill อันที่สองนะครับ ก็จะเป็นนะครับ อ่า โจมตี แปดวินะครับ ระยะเล็กลงนะครับ เหลือ ห้าสิบ นะครับนะ การโจมตีก็จะเป็น นะครับ หนึ่งล้านนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วอัพขั้นต่อไปนะครับนะ อัพ อัพ skill นะครับ ใช้ skill นะครับ ใช้ skill ถัดไปนะครับนะ <coughs> ก็จะโจมตี เจ็ดล้านนะครับ อ่า พอดีใส่ orb ไฟด้วยนะครับ มันจะคูณสองนะครับนะ ใส่ orb ไฟไปด้วยเนาะ จะคูณสองนะครับ เป็น เจ็ดล้านนะครับ นะ หกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด นะครับ ใช้นะครับ สามสิบ วินะครับ ในการโจมตีต่อหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ นะครับ ระยะ ใหญ่มากนะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับนะ อ่า เดี๋ยวเราลองมา buff เดี๋ยวเราลองมา buff กันครับ เดี๋ยวเราลองมา buff กันนะครับนะ เดี๋ยวเราจะวางเออร์วินนะครับ อ่า เราจะวางเออร์วินนะครับ แล้วลอง buff ดูนะครับว่า พลังจะเท่าไหร่นะครับนะ นะครับ เดี๋ยวเราลองมา buff ดูนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ สูงสุด อ่ะเดี๋ยวขออันนี้ใหม่นะครับ ขอ buff ใหม่แป๊บนึงนะครับนะ buff หลุด อ่า รอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอ buff ก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวรอ buff ครบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับนะ อ่า อันนี้ buff ตันแล้วนะครับ damage ก็จะนะครับ เป็น ยี่สิบสาม ล้านนะครับ นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบสี่ นะครับนะ อ่า นะครับ อันนี้ใส่ off ไปด้วยนะครับ จริงๆมันไม่ถึงนะครับ อันนี้ใส่ off ไฟคูณสองไปนะครับนะ เลยได้ ยี่สิบสาม ล้านนะครับ ถ้าไม่ได้ใส่น่าจะอยู่ประมาณ สิบเอ็ด ล้านกว่าๆนะครับนะ นะ เหมาะเลยนะครับนะ แล้วตีแอร์ได้นะครับ แต่ว่าข้อเสียคือนะครับ ตี powerful ไม่ได้นะครับนะ ตี powerful ไม่ได้นะครับ อ่า มีดะ อ่า มันก็ดีเหมือนกันนะครับ ที่มันตีแรงขนาดนี้นะ แต่ว่าข้อเสียก็แค่ตี powerful ไม่ได้นะครับ นะ off ใส่ off ใส่ได้นะครับนะ off ใส่ได้นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับนะ off ใส่ได้นะครับ ใครบอกว่าใส่ off ไม่ได้ไม่ใช่นะครับ ใส่ off ได้นะครับนะ อ่า แล้วเรามาดู skill อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เรามาดูนะครับ skill นะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับนะ อ่า เรามาดู skill นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเนาะนะครับ เรามาดู skill ว่าเป็นยังไงนะครับ อ่า เริ่มปล่อยแล้วครับ อ่า อันนี้จะเป็น จะเป็นทรงกรวยด้วยนะครับนะ เป็นทรงกรวยเนาะ โห นะครับ เป็นท่าแบบ อ๋อ เป็นดาบใช่ไหมครับ ดาบ ปล่อยออกไปนะครับนะ เป็นทรงกรวยนะครับนะ อ่า เป็นทรงกรวยโอเคนะครับ อ่า ผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับนะ นะครับ สำหรับ Gilgamesh นะครับนะ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ มีอะไรก็สอบถามนะครับ ได้นะครับนะ โอเคครับ สวัสดีครับ